มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผมขอเริ่มต้นนะครับ ประเด็นร้อนในวันนี้ครับ ด้วยเรื่องราวของการชื่นชมเพื่อเป็นการให้ขวัญกำลังใจนะครับ แก่พี่น้องประชาชน เพราะว่าถ้าเผื่อเรานำข่าวร้ายตั้งแต่เริ่มต้นเดี๋ยวเป็นการบั่นทอนจิตใจ วันนี้ก็เลยขอเริ่มต้นจากข่าวดีก่อนนะครับ ข่าวดีก็คือคนที่ทำความดีครับ อ่าเป็นหนุ่มใหญ่ครับ จิตอาสา เป็นช่างตัดผมนะฮะ แต่ว่าอาสาครับ ตัดผมฟรีครับ ให้แก่พี่น้องป้องปายทุกวันครับ นะฮะ ตัดทุกทรงทุกวัน ตัดผมฟรี ก่อนหน้านี้อุบลเราก็ขึ้นมีข่าวนะฮะ ที่บอกว่าไม่รับตัดผมให้แก่สายตรวจตำรวจครับ เพราะว่าเจ็บใจนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่น่าชื่นชม หนุ่มใหญ่เมืองน้ำดำ เมืองน้ำดำนี่เมืองไหนล่ะครับ บุรีรัมย์หรือว่ากาฬสินธุ์หรือว่า สกลนครนะครับ อ่ะ เราไปดูกันครับ ชื่นชมหนุ่มใหญ่เมืองน้ำดำตัดผมฟรีแบ่งเบาภาระประชาชนช่วงภัยโควิดระบาดครับ เป็นตาอ่อนซ่อนพี่น้องครับผม น่าชื่นชมนะฮะ ชายเมืองนะชายเมืองน้ำดำใจดีเป็นจุดเปิดจุดตัดผมฟรีหน้าห้องน้ำคนพิการครับ หวังลดค่าใช้จ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องป้องปาย เพราะว่าตอนนี้ร้านตัดผมเองเขาก็ ดูเหมือนว่าจะไม่ให้เปิดบริการ ร้านเสริมสวยก็ไม่ให้เปิดบริการนะครับ ทีนี้หลายคนก็มีปัญหาเรื่องทรงผม ทำไงทีนี้ครับ จะให้ภรรยาตัดให้ก็เกรงว่าจะเสียรูปทรงนะครับ <laughs> เขาก็เลยมีการเปิดร้านให้ตัดฟรีกลางแจ้งเลยนะครับบรรดาผู้ปกครองข้าราชการในช่วงของการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า แห่มาใช้บริการครับกว่า สี่ร้อย รายครับ นี่ น่าชื่นชมครับ เมืองน้ำดำนี่ก็คือเมืองกาฬสินธุ์นะฮะ ไม่ใช่บุรีรัมย์ครับ เมืองน้ำดำครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าที่หน้าห้องน้ำคนพิการบริเวณทางสวนสาธารณะกุดน้ำกิน ด้านทิศตะวันตกครับ มีผู้ชายวัย ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นหนุ่มใหญ่ ใช้พื้นที่หน้าห้องน้ำคนพิการเป็นจุดบริการตัดผมครับ พร้อมขึ้นป้ายขนาดใหญ่ระบุข้อความบอกว่าบริการตัดผมฟรีทุกทรงทุกวัน เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ นะบอกอย่างชัดเจน ซึ่งแต่ละวันก็จะมีข้าราชการชาวบ้านและก็ผู้ปกครองครับนำบุตรหลานมาใช้บริการตลอดทั้งวันครับ และที่สำคัญคือให้บริการฟรีไม่ต้องเสียเงินครับ ทางนี้ก่อนตัดผมก็ได้มีการพ่นแอลกอฮอล์เครื่องมือตัดผมและก็ทุกคนที่เข้ามาใช้บริการต้องปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ นักข่าวเองก็ไปสอบถามมาทราบชื่อภายหลังบอกว่าชื่อนายวันชัยนะฮะแพร่ประภาครับ อายุก็ ห้าสิบเจ็ด ปีครับ พร้อมกับให้ข้อมูลบอกว่าก่อนที่จะมาตั้งจุดเปิดตัดผมฟรีที่นี่เคยประกอบอาชีพส่วนตัวที่จังหวัดภูเก็ตครับ เมื่อเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงกลับบ้านเห่า โครงการรักบ้านเกิดครับ คือที่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ช่วงเวลาเย็นก็ได้มาออกกำลังกายที่บริเวณสวนสาธารณะกุดน้ำกินก็เห็นห้องน้ำคนพิการดังกล่าวนี่พื้นมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างจะกว้างขวางแต่ไม่ค่อยมีคนพิการมาใช้บริการครับโอ้สร้างมาอย่างดิบดีครับแต่ว่าคนพิการเพิ่นบ่มาแสดงว่าคนพิการที่กาฬสินธุ์มีน้อยครับ อีกทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับประชาชนก็เดินทางกลับภูมิลำเนานี้เป็นจำนวนมากหลายคนก็ตกงาน การใช้จ่ายแต่ละวันต้องรัดเข็มขัดประหยัดสุดๆครับนะฮะแม้กระทั่งผู้ประกอบการร้านค้าร้านตัดผมก็ยังคงได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าไม่มีลูกค้าเข้าร้านลูกค้าเองก็ไม่กล้าเข้าร้านเพราะว่ากลัวติดเชื้อโควิดนะครับจึงเกิดความคิดอยากจะเปิดร้านตัดผมเพื่อตัดผมฟรีให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นการลดค่าใช้จ่ายแต่ไม่รู้ว่าเป็นการแย่งงานร้านตัดผมหรือไม่ไม่รู้นะและก็เป็นการแบ่งเบาภาระบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงนี้ครับนี่หนุ่มใหญ่คนนี้เปิดใจนะครับกับทางด้านสื่อมวลชนก็คือทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับการที่จะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องมีการขออนุญาตจากเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เจ้าของพื้นที่นะครับซึ่งทางด้านเทศบาลเองก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ประการใดครับขณะเดียวกันก็หวังว่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาช่างตัดผมให้แก่บรรดานักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปที่อยากจะฝึกฝนประกอบอาชีพเป็นช่างตัดผมอีกด้วยซึ่งตนเองก็ทำงานด้วยจิตอาสาไม่คิดค่าตอบแทนแต่ประการใดครับเพราะว่าเห็นอกเห็นใจพี่น้องผู้ ผู้ปกครองประชาชนและก็ข้าราชการที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดดังกล่าวนะครับซึ่งจากการเปิดบริการตัดผมฟรีนี่ปรากฏว่ามีคนที่มาใช้บริการเฉลี่ยวันละประมาณสิบห้าคนนะครับ สิบห้าคน ก็ตัดผมคนหนึ่งก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงแหละครับสามสิบนาทีนะครับ สามสิบนาทีสิบห้าคนก็เอา สามสิบนี้คูณเข้าไปครับก็จะเป็นอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนาทีแล้วครับแต่ว่าก็คงไม่ได้มีการมาอย่างต่อเนื่องนะก็จะมีการทิ้งช่วงเป็นระยะระยะไป รวมแล้วในช่วงเวลาสามเดือนที่ผ่านมานี่ก็ประมาณสี่ร้อยคนครับ นี่สี่ร้อยคนนะครับ นักข่าวเองก็เสื่องตานะครับ ไปสอบถามทางด้าน คุณลูกค้าก็คือดาบตำรวจเฉลิมพงษ์อ่อนพนาคนนี้ก็เป็นเจ้าที่งานธุรการกำลังพลตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มาใช้บริการตัดผมฟรีนะครับ ทางด้านนายดาบเขาบอกว่าเออปกติแล้วผมก็ไปใช้บริการที่ร้านตัดผมนี่ก็ครั้งละแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคุณนพรที่ไปใช้บริการครั้งละประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบอันนั้นเป็นแบบไฮโซว่างั้นครับอันนี้ผมเป็นแบบลมโชยเกษานะครับแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทซึ่งก็ว่าไปแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะสำหรับผมนะฮะ อย่าไปเปรียบเทียบคุณนพรนะเพราะเขานั้นตัดครั้งละสองร้อย สองร้อยห้าสิบครับของเรานี่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยนี่ก็ถือว่าค่าค่าตัดผมนี่ค่อนข้างสูงครับ หากเทียบกับค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ครับ วันนี้เดินผ่านมาเห็นแผ่นป้ายนี้ครับนี่เห็นแผ่นป้ายนี้ครับตัดผมฟรีทุกทรงทุกวันนะครับ จึงเข้ามาสอบถามและก็ลองใช้บริการ พอลองแล้วก็รู้สึกประทับใจครับนะฮะและก็ชื่นชมช่างตัดผมจิตอาสาพร้อมกับขอเป็นกำลังใจคนที่ทำความดีเพื่อสังคมนี่ นี่เขาเรียกว่าเป็นคนทำงานเพื่อชีวิตนะครับแม่ นี่ดาบตำรวจนะก็นิยมใช้ของฟรีเหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างนี้ทุกสาขาอาชีพครับกำลังได้รับความเดือดร้อนทั้งภาระค่าใช้จ่ายและก็การดำเนินชีวิตต้องระมัดระวังต่อ ต้องระมัดระวังตัวจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ดังนั้นบุคคลที่ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอย่างเช่นนายช่างวันชัยนี่สมควรได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากว่าแล้วก็ปรบมือให้นี่ปรบมือให้ทางด้านตามดาบตำรวจนะฮะปรบมือให้แก่นายทางด้านนายช่างใหญ่นะฮะช่างตัดผมฟรีนี่ครับและก็มีการให้ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า แปด ครับ แม่ก็ขอชื่นชมนะครับกับคนที่ทำความดีในวันนี้ครับนะฮะ ก็เฉลี่ยวันละสิบห้าคน สามเดือนก็ประมาณสี่ร้อยคนครับก็ทำความดีมาอย่างต่อเนื่องบริการตัดผมฟรีด้วยถ้าเผื่อเราไปตัดตามร้านค้าทั่วไปก็ประมาณแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าที่นี่ตัดฟรีให้ครับและก็หล่อด้วย ทางด้านผู้ปกครองเองก็นำลูกหลานไปใช้บริการนะครับหน้าห้องน้ำคนพิการครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์นะครับตรงไปที่นี่ครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับและก็รวมถึง เขาก็มีบริการเพิ่มเติมอย่างมากมายมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถเลือกเองได้ด้วยครับไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ล่าสุดนี้เสียแจ้ไพบูลย์คำศรีครับเพิ่มให้บริการครับเป็นตรอสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเปิดบริการทุกวันนะสองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊สทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนครับเรียกว่ารถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสจัดการให้บริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งครับคุณนพรตอนนี้เรียบร้อยแล้วกรุณามารับเอกสารคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดอย่าลืมโทร แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับผมเองก็เป็นลูกค้าเก่าแก่ของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีครับ ตอนนี้ผมมีแว่นตาอยู่ทั้งหมดสามชุดนะครับชุดอ่านหนังสือชุดใส่ปกติทั่วไปและก็ชุดที่ใช้งานทางด้านคอมพิวเตอร์ครับสามชุดนี้มาจากอุบลการแว่นที่เดียวกันครับ ด้วย